ฟอร์มาลีนเนี่ยถ้าเรารับเข้าไปมากๆไม่ว่าจะสูดดมหรือรับประทานเนี่ยอันตรายถึงตายได้นะคะแล้วก็สามารถเป็นสารก่อมะเร็งถ้าเราสะสมในระยะยาวเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งได้สูงค่ะ
จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขในการเฝ้าระวังความเสี่ยงจากสารปนเปื้อนที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพในอาหารณสถานที่ผลิตและจำหน่าย 267,530 แห่ง โดยสุ่มเก็บตัวอย่างอาหาร 866,710 ตัวอย่าง พบเกินค่าความปลอดภัย 36,563 ตัวอย่าง หรือ4% และสารที่พบว่ามีการปนเปื้อนในอาหารส่วนใหญ่ได้แก่ สารบอแลกมักพบในหมูบดลูกชิ้น สารกันราพบในผักผลไม้ดอง สารฟอกขาวเป็นสารเคมีที่ใช้ฟอกแห อวน แต่กลับถูกนำมาใช้ฟอกขาวในอาหารเช่น ถั่วงอก เพื่อความปลอดภัย ควรเลี่ยงซื้ออาหารที่มีลักษณะผิดปกติจากธรรมชาติ เช่น อาหารทะเลหรือผักที่สดผิดปกติเกินไป หรือใช้ชุดทดสอบเพื่อหาสารปนเปื้อนในอาหาร โดยปัจจุบันองค์การเภสัชกรรมได้ผลิตในรูปแบบและวิธีการทดสอบอย่างง่าย สามารถตรวจสอบหาสารอันตรายต่างๆได้ด้วยตนเอง
ค่ะในการตรวจหาสารปนเปื้อนในอาหารด้วยชุดทดสอบอย่างง่ายเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจมากขึ้นในอาหารสดที่เราซื้อมารับประทานนะคะ